วัตถุประสงค์ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่ช่วยให้ผู้ทำได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และการออกแบบเชิงวิศวกรรม เช่น การศึกษาความแข็งแรงของวัสดุ หรือการรับน้ำหนัก โดยไม้ไอติมมีความทนทานในระดับหนึ่ง และราคาถูก ทำให้เป็นวัสดุที่เหมาะสมในการทดลองสร้างสะพานที่มีความแข็งแรง หรือมีประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก อีกทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาของผู้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. กาวแท่ง 2. ปืนกาว 3. เส้นเอ็น 4. ไม้ไอติม 5. ตะเกียบ 6. แผ่นกล่องกระดาษ
ขั้นตอนการทำ 1. เตรียมวัสดุ ไม้ไอติม กาวแท่ง ปืนกาว ตะเกียบ เส้นเอ็น กระดาษลัง 2. ออกแบบสะพาน วางแผนโครงสร้างและการกระจายน้ำหนัก 3. ประกอบโครงสะพาน ยึดไม้ไอติมด้วยกาวให้เป็นโครงสร้างตามการออกแบบ ใช้กาวติดกับตะเกียบทำเป็นเสา ต่อมาใช้เส้นเอ็นยึดโครงสร้างเพื่อให้แข็งแรง 4. เสริมความแข็งแรง เพิ่มไม้ไอติมในจุดที่ต้องการความทนทาน 5. ตรวจสอบความสมบูรณ์ ตรวจดูการยึดติดและความมั่นคงของสะพาน 6. ทดสอบ ทดสอบการรับน้ำหนักของสะพาน 7. ปรับปรุง ปรับปรุงแก้จุดที่ไม่แข็งแรงหรือล้มเหลว สรุปผลการทำงาน สะพานไม้ไอติมสามารถรับน้ำหนักได้ตามการออกแบบ แต่ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของวัสดุและการกระจายน้ำหนัก การทดลองนี้ช่วยให้เข้าใจการออกแบบโครงสร้างและพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา